เสร็จแล้วนะครับสีผมวันนี้มาทำสีผมนะแล้วก็น้องเพชรก็มาตัดผมนะเดี๋ยวถ่ายน้องเพชรให้ดูด้วยอันนี้มาทำที่ร้าน น้องซันนะครับผมอะไรนะขอ
ชื่อร้านว่า
Beauty House
ที่ Beauty House นะครับ Beauty House พัทยาเมื่อก่อนก็อยู่พัทยาแหละเนี่ย
พัทยา พี่ซันอยู่นู่นเจ้าของร้าน
บรรยากาศบรรยากาศภายในร้านนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปพูดพูดคุยกับเจ้าของร้านหน่อยนะครับสวัสดีนะครับถ่ายกันถ่ายกันเอามาตัดผมนะ
สวัสดีครับ ครับผม
ร้านตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่บริเวณนาเกลือนะคุณผู้ชม เอ่อเขาเรียกอะไรนะตรงนี้เรียกว่าอะไรนะ
ตรงข้ามโรงเรียนมาละมุง
ตรงข้ามโรงเรียนบางละมุง
ซอยยี่สิบหก
สุขุมวิทยี่สิบเอ็ดครับ
อ่า
โอ้ใช่
แยกหกก็อยู่อยู่เยื้องๆกับสุขาวดีนะหาง่ายๆนะคุณผู้ชมก็เลี้ยวเข้ามาเลยแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆตรงมาอย่างเดียวเลยก็จะเจอร้านอยู่ทางขวามือนะก็จะเป็นป้ายซาลอนใหญ่ๆเลย
ครับ
ซอยหกอ่ะ
เออนะครับผม
ครับก็ขอบคุณพี่โจกับน้องเพชรมากนะครับที่ไว้ใจ
ครับผม
นะก็มาอุดหนุนกันนะคุณผู้ชมนะก็เรียกว่าครบวงจรแหละก็เหมือนร้านทำผมปกติทั่วไปเลยแต่ว่า
ครับผม
ใช่
เรามาทำในบ้าน
ครับผม
แค่นั้นเองแล้วก็เนื่องด้วยโควิด
ใช่
ครับผม
ใช่ไหมก็นะครับก็ save ค่าใช้จ่ายเนาะเพราะว่าตรงนั้นมันก็ต้องเสียค่าเช่าเสียค่านู่นนี่
ใช่
ครับผม
เนาะแล้วก็ได้ยินว่าค่าไฟแพงมาก
ครับ
เนาะก็อย่างว่าตอนนี้คือทำอะไรได้ที่บ้านก็ต้องทำนะคุณผู้ชมทำไปก่อน
อยากให้พี่ซันฝากร้านด้วยครับ
นะ เอาฝากร้านหน่อย
ก็ฝากด้วยนะครับร้านทำผม Beauty House พัทยาครับอยู่สุขุมวิทพัทยา ยี่สิบเอ็ด แยก หก นะครับเราดูแลผมลูกค้าครบวงจรครับยืดดัดทำสีตัดผมออกแบบทรงผมได้หมดเลยครับ
เอ
<laughs> ช่วงนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับ
อ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นอะไรไหมเอ่ย
มีโปรโมชั่นเยอะมากเลยครับทำสีผม ทำโปรโมชั่นทุกอย่างครับ
อ่ะ
อ๋ออ่ะมามา
มาขยับขยับมา
ขยับมาใกล้
อันนี้นะครับโปรโมชั่นจะเป็นนะครับ ทำสีผมผู้ชาย ห้าร้อยเก้าสิบถึงแปดร้อยเก้าสิบ เป็นสีผมหนึ่ง step นะครับผมผู้หญิงก็ เจ็ดร้อยเก้าสิบ เก้าร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับเป็นราคาโปรโมชั่น
นะครับเบอร์โทรก็ตามนี้เลย
ๆอันนี้เดี๋ยวจะขึ้นมาให้นะว่าโปรโมชั่นมีตัวอะไรบ้างนะครับผม
โอเคครับผม
โอเคครับ
เบอร์โทรก็ตามที่เห็นในเมื่อสักครู่เลยนะคุณผู้ชม
<laughs>
นะก็ติดต่อมาได้
โอเคครับ
นะมาจองคิวล่วงหน้าก่อนเพราะเผื่อแบบว่าถ้าไม่ได้แบบโทรเข้ามาอาจจะแบบมีติดลูกค้าอยู่อะไรอย่างนี้เนาะไม่รู้เว่ลาว่าจะมาเมื่อไหร่
ใช
นะครับผมเอาวันนี้ขอบคุณน้องซันมากเลยนะครับผมแล้วมีโอกาสเดี๋ยวจะมาอุดหนุนใหม่
โอเคครับ ขอบคุณพี่ซันครับผมสวัสดีคร
ขอบคุณครับ ครั
บั
บ
บ๊ายบาย
ฝากด้วยนะคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมติดตามมาตัดผมที่ร้านน้องซันกันเยอะๆนะวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครั
ปกติจะเป็นเรื่องกินนะ
บ
<laughs>